สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะก็มาพบกันกับสูตรตารางนะคะ สูตรตารางตำลาวของเรานะคะ และก็เลขเด่นกำลังวันเนาะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอนะคะ เพื่อเป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ไม่สนับสนุน ให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะคะ เอาไปหมานเอาไปเฮงเอาไปปังกันนะคะ ขอให้โชคดีนะคะ กับแนวทางที่ทางช่องนำเสนอให้นะคะ แอดฝากรับชมคลิปรับชมโฆษณาด้วยนะคะ ทุกคนมาดูกันเลยนะคะ แนวทางของเราเนาะแนวทางของเราให้ฉ่ำๆกันไปนะคะ ทุกคนนี่นะคะ งวดเก่านะคะ ทุกคนงวดเก่าเนาะเข้าไปที่หนึ่งแปดแปดนะคะหนึ่งแปดแปดไม่แตกหกตัวนะคะ ไม่มีศูนย์นะคะกำลังวันเข้าไปที่หนึ่งนะคะ ตัวนี้เจาะไม่ได้นะคะ มีหนึ่งแปดค่ะหวยออกหนึ่งแปดแปดนะคะศูนย์หนึ่งเราไปไม่ถึงนะคะ ไปหอดศูนย์หนึ่งจ้ะนี่นะคะ แบบนี้นะคะ ตารางของเรานะคะ ก็ดูเป็นทิศเป็นทางดูเป็นแนวทางกันไปนะคะ ทุกคนมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ ลองดูเด้อทุกคนทุกสูตรนะคะ มีแนวเอ่อมีมีที่เด็ดของมันล่ะค่ะ เอาไปจับใส่กันเบิ่งค่ะ นี่ค่ะแอดก็ทำให้ดูนะคะแอดก็ดูอย่างเงี้ยเช่นกันนะคะ จับนู่นใส่นี่จับนี่ใส่นั่นนะคะเหลียวเตค่ะ มีเลขธูปนะคะ ช่องเราจะมีเลขธูปมีอาจารย์ปัญญามีสูตรแอดนะคะ บนคือบนล่างคือล่าง แต่ว่าชุดล่างนี่น่าจับตามองนะคะ หลักลงหลักร้อยนะคะ เรามีให้หมดนะคะ หลักร้อยนี่พวกหลักร้อยนะคะนี่หลักร้อยนะคะ สูตรเม็ดเดียวนะคะ สูตรเม็ดเดียว สูตรหลักร้อยเอียงกะว่ากันไปเนาะส่วนชุดสรุปนะคะแอดจะสรุปให้ดูตอนเย็นนะคะ ตอนเย็นวันไอ้นี่นะคะ ตอนเย็นวันนี่ชุดสองตัวล่างนี่ก็เข้านะคะแล้วก็จะมีเม็ดเดียวนะคะ มีสูตรเม็ดเดียวให้ดูด้วยนะคะ เม็ดเดียวนี่ เม็ดเดียวนี่จะคิดให้เอ่อคิดให้อีกวันหนึ่งนะคะ เม็ดเดียวนี่แอดจะลงวันจันทร์นะคะ ทุกคนลงวันจันทร์เด้อจ้ะเออพักสมองก่อนจะบ่จักรัฐบาลไทยบ่จักลาวพัฒนาบ่จักอีหยังต่ออีหยังนะคะขอขอเวลาพักสมองสักแป๊บหนึ่งนะคะแอดก็จะคิดให้นะคะ ลองเอาไปพินิจพิจารณากันดูนะคะ ไม่รู้ตัวเลขจะมาอะไรยังไงเนาะนี่นะคะ เรามีหลายสูตรนะคะ มีหลายสูตรโดยเฉพาะสูตรของแอดนะคะแอดนี่ว่าจะคิดยังไงแอดก็ลงโหลดได้จ้ะทุกคนว้ายบ่สนใจเด้ผู้ใดมักนำก็จัดโหลดจ้ะ <laughs> มีหลายสูตรนะคะ มีหลายสูตรพยายามทำเอ่อหาสูตรแม่นๆนี่แหละค่ะ แต่บางทีนะคะ สูตรที่ต้องหาสูตรใหม่ๆ เพราะว่าบางทีสูตรมันเดินระยะสั้นนะคะ มันไม่ได้เดินยาวตลอดนะคะไว้เดินยาวตลอดของดีละค่ะ เอามาดูนะคะ ตารางของเราเนาะตารางของเรางวดนี้ให้ตัวไหนนะคะ เลขเด่นกำลังวันนะคะ เลขเด่นกำลังวันนะคะแอดจะจับคู่ได้ไหมนะคะตำลาววันจันทร์วันที่สิบห้านะคะซึ่งเป็นนัดชี้ชะตานะคะนัดชี้ชะตาก่อนที่เราจะไปรัฐบาลไทยนะคะอ่าสูตรพิเศษได้ก่อนลงชุก่อนลงสนามใหญ่นะคะก่อนลงสนามใหญ่เนาะมาดูกันนะคะทุกคนนะคะสูตรตารางของเรากำลังวันของเรานะคะให้ไปที่สี่ห้าหกเจ็ดนะคะสี่ห้าหกเจ็ดเนาะสี่ห้าหกเจ็ดนะคะตารางให้เก้าเจ็ดศูนย์นะคะสี่ห้าหกหนึ่งแปดนะคะเก้าหนึ่งสี่ห้าหกหนึ่งแปดเอาเลขคือสูงเถอะจ้ะหมายเลขสูงอยู่ได้นี่จ้ะทุกคนเอาลองดูเด้อค่ะกำลังวันของเรานะคะให้สี่แปดสี่เก้าสี่ศูนย์หนึ่งสี่นะคะหวยจะเบิ้ลจะหามอีกไหมนะคะวันจันทร์นี้ก็เบิ้ลหามบ่อยเนาะเก้าห้าห้าศูนย์นะคะแปดห้าห้าหนึ่งนะคะหกเก้าศูนย์หกนะคะหกหนึ่งแล้วก็หกแปดนะคะเจ็ดหนึ่งเจ็ดนะคะเจ็ดแปดเจ็ดเก้าแล้วก็เจ็ดศูนย์นะคะทุกคนลองดูค่ะทุกคนนะคะนี่นะคะมันสิเป็นตะคืออยู่บ่นะคะกำลังวันนะคะสี่ห้าหกเจ็ดโอ้เลขสูงอีกแล้วโอ้ยแอนละหลอกหลอนเจ็ดเด้อโอ้ยวันศุกร์นั้นเจ็ดก็ดังดังๆนะคะเจ็ดก็หลบโอ้มันก็มาโพดมาโพดเลยแล้วมาตำแหน่งไหนไม่มาเนาะมาแต่หลักร้อยนะคะมาแต่หลักร้อยพอดีเนาะเอามาดูนะคะสถิติวันจันทร์นะคะเฮ้ยบ่แม่นเจ็ดมันสิมาอีหลีบ่จ้ะโอ้ยวันพระเด้ทุกคนเลขวันพระเด้วันพระมันก็สิมีแปดเก้าตัววันพระอ๋อวันพระมันก็สิแปดเก้าเบิ้ลเท่านั้นตัวเนาะวันพระเด้ค่ะละวันพระค่ะทุกคนนะคะนี่วันพระเด้เขียนไว้อยู่นี่วันพระนี่สถิติวันจันทร์นะคะหลักเอ่อร้อยที่ยังไม่เดินนะคะคือสามคือสี่คือแปดนะคะหลักร้อยที่ยังไม่เดินนะคะเบิ้ลที่ออกบ่อยนะคะก็คือเอ่อนี่เนาะเจ็ดเจ็ดหนึ่งหนึ่งหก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 หนึ่งหนึ่งนะคะแปดแปดนะคะโอ้ยเอียงเนาะบาทก็เป็นตะเบิ้ลอีกแถงวดล่าสุดนะคะที่มันออกนะคะมันออกเรียงนะคะนี่เจ็ดเก้าแปดสามเจ็ดนะคะคือสิมาตัวใดเนาะนะคะเออแมตช์นี้นะคะสำคัญนะคะแมตช์นี้สำคัญนะคะก่อนที่มันจะไปรัฐบาลไทยนะคะก่อนที่เราจะลงสนามใหญ่นะคะเรามีนัดพิเศษกับลาวพัฒนาก่อนนะคะออกตัวใดนะคะแล้วห่วยมันก็สิมากออกตามลาวพัฒนาอยู่เด้ค่ะ เอาลองดูค่ะทุกคนนะคะ แคปเอาค่ะ เอาไปพินิจพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์ดูนะคะ ชอบค่อยจัดค่อยตามนะคะ ตัวแนวทางนะคะ เอาไปเทียบชนดูค่ะ เทียบชนดูมันสิมาสูงเถอะเลขคือสูงเถอะเนาะ สี่ห้าหกเจ็ดนะคะกำลังวันก็ขึ้นสูงอยู่นะคะ ถือว่าสีไล่ขึ้นสูงไปเลยไหมสี่ห้าหกเจ็ดนี่นะคะ โอ้บ่แม่นหลักร้อยสิมาเจ็ดอีกหรือบ่ <laughs> ตายบ่หลักร้อยข่อยถือบ่เนาะบาดนี้ วันจันทร์ปราบเซียนนะคะ ทุกคนวันจันทร์ปราบเซียน สี่ห้าหกเจ็ดนะคะสี่ห้าหกเจ็ดจับคู่นะคะ จับคู่ตารางเนาะเอ็ดก็หาจับเอาในตารางอยู่ค่ะสี่แปดสี่เก้าสี่ศูนย์หนึ่งสี่นะคะเก้าห้าห้าศูนย์นะคะ อ่าเก้าห้าห้าศูนย์เนาะแปดห้านะคะห้าหนึ่งนะคะหกเก้าศูนย์หกนะคะหกหนึ่งหกแปดนะคะหนึ่งเจ็ดเจ็ดแปดเอ่อเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์นะคะอ่าลองดูเด้อในตารางให้เก้าเจ็ดศูนย์นะคะสี่หกเก้าหนึ่งเอ้ย เก้าเจ็ดศูนย์สี่ห้าหกหนึ่งแปดค่ะเก้าเจ็ดศูนย์สี่ห้าหกหนึ่งแปดนะคะแคปเอาไว้ไปดูเป็นแนวทางกันนะคะ เอาไปเป็นข้อมูลนะคะ ประกอบการตัดสินใจของ เอฟ ซี นะคะ ช่องแอดนี่จะหลากหลายแนวทางนะคะ อันไหนที่แอดว่าโอเคแอดก็ทำออกมาหมดนั่นแหละค่ะทุกคน แต่มันจะเข้าไหมนะคะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ คนทำอยู่นี่คนอันล็อกอยู่หุ่นเนาะไผสิไปฮู้ <laughs> ไผสิไปฮู้มันสิออกตัวใดว่าซั่นอ่าชอบด้วยก็จัดก็ตามนะคะ โอ้ยสากกระเบือยันเรือรบสวยทุกตัวละค่ะทุกคนนะคะ สวยทุกตัวนะคะ ทุกแนวทางนั่นแหละค่ะ แนวทุกแนวทางมันก็มีดีของมันนะคะ เราก็ดูให้เป็นแนวทางจะดูให้เป็นประโยชน์ให้เป็นให้เป็นข้อมูลนะคะ เอาไปวิเคราะห์ดูนะคะ ให้เป็นข้อมูลเนาะเพื่อที่เราจะได้วิเคราะห์นะคะ วิเคราะห์ว่าโอเคบ่ถูกใจบ่มักบ่ชนสูตรไหนบ่จังซี้นะจ๊ะ ส่วนมากพวกแอดจะเอาเทียบชนอย่างนี้กันมากกว่านะคะ ลองดูเด้อจ้ะจับนั่นโซนนี้จับนี่โซนนั่นนะคะ ปะชะดะกันนะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้นะคะแอดลาไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกท่านหมานเฮงปัง แล้วก็โชคดีกับทุกแนวทางที่ทางช่องนำเสนอเด้อสวัสดีค่ะโชคดีจ้า